สวัสดีครับวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ แล้วก็หลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลด้วย ประกอบด้วยทรงหั่นหมาก3เล่ม แล้วก็เป็นทรงแก้วหน้าม้าหรือทรงอิโต้1เล่มนะครับ ชิ้นแรกก็จะ อันนี้จะเป็นทรงหั่นหมากนะครับ ยาว ด้ามรวมฝักอยู่ที่ประมาณ7นิ้ว ใบ4นิ้ว ด้ามไม้ฝักไม้กันเหล็กดำ รัดหวาย เล่มนี้ความพิเศษของเขาก็คือจะมีรอยจานที่ ด้ามจับนะครับ จานได้สวยแล้วก็ค่อนข้างลึกเลยครับ วัตถุมงคลที่มีรอยจานของหลวงพ่อเดิมเนี่ย มันไม่ค่อยเจอนะครับทุกคน หายากมากเลย ส่วนใหญ่ก็จะเจอในวัตถุมงคลยุคต้นๆนะครับ ทรงหั่นหมาก ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ บางก็เรียกว่ามีด ทรงชายธง ทรงเดือยไก่บ้างก็แล้วแต่ ไม่มีโยกไม่มีสั่นเลยครับ ได้ไปก็พกได้เลย เก่าดีนะครับ ยุคต้นๆนี่ก็หลักร้อยปีได้ ต่อมานะครับก็ยังอยู่กับที่ทรงหั่นหมากอยู่ อันนี้จะ6นิ้ว ประมาณ6นิ้วครึ่งนะครับ เฉพาะใบเขาก็3นิ้วครึ่ง ไม้ฝักไม้เหมือนกัน กันเขารัดอลูมิเนียมขาปิ่นโตนะครับ แล้วก็ตรงฝักรัดเป็นพวก เส้นเงินให้นะครับ ลวดลายก็จะคล้ายๆกับเล่มเมื่อสักครู่เลย เก่าสวยเหมือนกันครับ นี่ก็แน่นๆนะครับ ได้สวยเสมอกับ กั่นมีดนะครับ ตรงข้างเขา ขนาดปากกานะครับ 6 นิ้วก็จะ อยู่ที่ไซส์ขนาดปากกา ต่อมาหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลบ้างนะครับ อันนี้ก็สวยมากๆเลย อันนี้ยาว 5 นิ้วนะครับ ประมาณ 5 นิ้วครึ่ง เฉพาะใบเขาก็3นิ้ว เกือบ 3 นิ้วครึ่งนะครับ อันนี้ด้ามงองูสระอานะครับ ฝักรัด หวาย ฝักไม้นะครับ กันทองเหลือง ด้ามเขาเนี่ยสวยฉ่ำมากๆ คุ้มมากนะครับเล่มนี้ <coughs> ใบที่เป็นเหล็กขาวก็งาม สภาพยังดีอยู่เลยนะครับ ตะกรุด3ดอก3กษัตริย์ เด่นชัดสวย เสมาเปลวเพลิงงดงามชัดเจนครับ สันก็หนาดีด้วย เก่าสวยนะครับ คุ้มค่ามากเลย <coughs> ต่อมาเป็นชิ้นสุดท้ายครับ อันนี้ก็จะเป็นทรงมีดอิโต้หรือบางคนจะเรียกว่าทรงแก้วหน้าม้านะครับ มีดแก้วหน้าม้า 10 นิ้วครึ่งครับ เฉพาะใบเขาก็ 5 นิ้วครึ่ง ไม้ฝักไม้กันเหล็กดำรัดหวายนะครับ หวายเก่าๆอาจจะดูง่ายมาก มัดเป็น เงื่อนปิดสนิทนะครับ ยังคงสภาพความเก่าโบราณได้อย่างชัดเจน ก็อาจจะมีรอยหยอดกาวบ้างนะครับ เพราะว่ามันเขาเก่าแล้วก็อาจจะมีรอย เปาะของฝักบ้าง ก็ต้องหยอดไว้เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ใบเขาก็ <coughs> จะเป็นลักษณะเหมือนอีโต้ที่เรารู้จักกันเลย แต่ว่าจะย่อขนาดมาให้อยู่ใน ประมาณ 5 นิ้วครึ่งนะครับ เฉพาะใบของเขาสลักอักขระยันต์ด้วยลายน่องสิงห์ ทั้งสองฝั่งเลย นี่ก็เป็นวัตถุมงคลยุคต้นๆหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเช่นเดียวกันนะครับ เก่าสวยมาก นานๆจะได้มาสักทีนะครับสำหรับพวกอีโต้อย่างนี้ หายากครับไม่ค่อยมี <coughs> แน่นแห้งสวยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะมีโยกมีสั่นนะครับ วัตถุมงคลที่ได้มาทุกชิ้นนี่ เช็คสภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้นำมา ถ่ายลงให้ทุกท่านได้รับชมเนาะ ก็สำหรับวันนี้ประมาณนี้นะครับ ชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบพระคุณมากครับ